โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไป พร้อมกัน
สวัสดีครับ วันนี้มันลงพื้นที่บ้านแม่ละอาในนะครับ แต่ว่าเราต้องหยุดกระทันหันนะครับ เพราะว่าข้างหน้าเปิ้น ก่อสร้างนะครับทำถนน ซึ่ง สภาพถนนก็คือเปิ้นแปลงแบบยังมาแห้งเสื้อเราก็เลยต้องจอดรถไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องเดินข้ามไปแห่งฝั่งหนึ่งครับ เพื่อที่ให้รถทางฝั่งคุณมาครับเอา ทีหนึ่งครับ จะสามารถผ่านไปได้คือวันพุธเจ้าครับ แสดงว่าทีมงานเราต้องเดินไปครับผม ดูครับ
คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้น เดินตามฝันก็ขอให้ถึงจุดหมายให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเริ่มต้นใหม่ กอดคอกันไว้
สุดยอดครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
คน เข้าของจากตังปูนมาตังเพครับ เพราะว่าเปิ้นแปลงถนนอยู่นะฮะเฮาบ่สามารถผ่านได้นะฮะเฮาต้องเอารถแหมฟากหนึ่งมาครับตรงนี้นะครับ เพื่อที่เฮาจะจอดรถเฮาที่พุทธก็ต้องจอดลากไปตรงนั้น แล้ว
ตอนนี้เราต้องขนไถ่ของกี่คันนะคะ
คนของพุ่น3 คันครับ แล้วก็เอารถมาครับตรงนี้2 คันครับ
แล้วเราจะเดินทางไปอีกกี่กิโลคะ
แล้วถ้า ประมาณตรงนี้ประมาณบ่เกิน5 โลแล้วครับผมแต่คิดว่าถ้าของเต็ม คน ถ้าคนนี้คิดว่าน่าจะต้องเดินไปก่อนนะครับ เดินเข้าหมู่บ้านครับประมาณ5 กิโล
ไม่
ดังยามเช้าที่แสงตะวันส่องฟ้าปลุกให้เราได้ลุกขึ้นตื่นลืมตาเห็นอนาคตที่งดงามเพียงใด คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเดินตามฝันก็ขอให้ถึงจุดหมายให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเริ่มต้นใหม่ กอดคอกันไว้ จากวันนี้ ไม่ทิ้งกันตลอดไป เช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างชาติให้สามัคคีทำได้ไวทำได้จริงเช้าวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างชาติให้สามัคคีทำได้ไวทำได้จริงแสงเรืองร้องของยุคสมัยส่องมา ดังยามเช้าที่แสงตะวันส่องฟ้า ปลุกให้เราได้ลุกขึ้นตื่นลืมตา เห็นอนาคตที่งดงามเพียงใด คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้น เดินตามฝันก็ขอให้ถึงจุดหมาย ให้ชีวิตของทุกๆคนสดใส ให้หัวใจของเราเป็นหนึ่งเดียวกันเช้าวันใหม่